สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างเอ่ย พาเที่ยวในนิวยอร์ก วันนี้เราจะเที่ยวกันต่อเพื่อนๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เตรียมตัว Let's go ไปกันเลยค่ะ ลุยกันต่อค่ะ เดี๋ยววันนี้นุ้ยจะพาไปเที่ยว Times Square ไปดูความสวยงามของเขากันนะคะเพื่อนๆ พร้อมหรือยัง ไปกันเลยค่ะ อันนี้คือรถบริการของในแมนฮัตตันของรัฐนิวยอร์กนะคะ พานักท่องเที่ยวขับเลาะเที่ยวรอบเมืองนิวยอร์ก ชมบรรยากาศ ชมวิวทิวทัศน์สถานที่เที่ยวในนิวยอร์ก ก็จะขึ้นรถคันนี้แหละค่ะ พาเที่ยว โอเคนุ้ยพาเพื่อนเข้าร้าน M ก่อนนะคะเพื่อนๆ นี่ร้านใหญ่มาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าค่ะ
Yeah.
<laughs> Gangster.
Oh, him have link.
Oh, he's good, he's linked.
โอเคค่ะเพื่อนๆนุ้ยพาเดินชมในร้านนี้นะคะว่ามีอะไรขายบ้างเนาะ เพราะว่าเขาทำเป็นแบรนด์ของเขาอยู่แล้วเนาะ มีเขาทำเป็นรูปแก้วแล้วก็มีสีต่างๆของเขานะคะ มีเสื้อ มีโลโก้เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ ลูกอม M M and N อยู่ที่บ้านเราอะค่ะ แต่ที่นี่เป็น เอ็ม เอ็ม เห็นไหมคะ มีหลายๆสี สีแดง สีเขียว สีเหลือง สีส้ม สีน้ำเงินค่ะ แล้วมีสีน้ำตาลอย่างเงี้ยค่ะ มีเห็นไหมคะ เป็นสติกเกอร์บ้าง เป็นพวงกุญแจบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวนุ้ยจะพาเพื่อนเดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ข้างในนี้เนาะ มีแต่สิ่งที่น่าสนใจเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนเข้าไปไทม์สแควร์กันค่ะเพื่อนๆ โอ้ยมองทะลุไปด้านนอกเป็นร้านขายโดนัทเพื่อนๆคะน่ารักจังเลยค่ะ มีไฟแสงสีเต็มตึกเลยเดี๋ยวนุ้ยพาออกไปดูข้างนอกถ่ายชัดๆกันดีกว่าค่ะเพื่อนๆโอเคค่ะเดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะลุยต่อ ถนนไทม์สแควร์นะคะเพื่อนๆตอนนี้มันคนเขาก็เริ่มเปิดเขาก็เดินเข้ามากันเยอะแล้วนะคะตอนนี้ ตอนเรามาถึงใหม่ๆตอนเมื่อปีที่แล้วเขาปิดนะคะเงียบแต่ตอนนี้เขาก็เปิดบ้างไม่เปิดบ้างนะคะแต่ก็ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ที่ไทม์สแควร์ จะพาเพื่อนเดินเข้าไปดูข้างในนะคะ นี่ถึงจุดแล้ว จุด stand ที่นั่งชมนะคะที่นั่งพักผ่อน เดี๋ยวเราข้ามถนนไปกันเลยค่ะ เพื่อนเห็นไหมคะมีมิกกี้เมาส์ด้วย อืม อุ้ยคนเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ ว้าว เนี่ยค่ะ เรียกว่าไทม์สแควร์นะคะ กลางคืนสวยกว่านี้อีกนะคะ อันนี้ขนาดกลางวันนะคะเนี่ย ว้าว เดิมทีในอดีตไทม์สแควร์นะคะ มีชื่อว่าลองแกสแควร์เนาะ โดยภายหลังได้มีการเปลี่ยนชื่อนะคะ มาเป็นชื่อว่าไทม์สแควร์เพราะว่ามีการก่อตั้งสร้างตึกขึ้นมาใหม่ ซึ่งตึกที่เขาสร้างเนี่ยคือเป็นตึกของหนังสือพิมพ์นิวยอร์กนะคะ ก็เลยมีการเปลี่ยนชื่อมาเมื่อ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ปีที่แล้วนะคะเพื่อนๆ และได้มีการสร้างโรงละครลอสแวร์ตามมาอีกด้วยนะคะ แล้วก็จะมีพวกป้ายโฆษณา พวกแอนิเมชันที่มีแสงไฟนีออนและจอ แอล อี ดี ไล่ล้อมไทม์สแควร์นะคะ เป็นอีกภาพลักษณ์หนึ่งที่มหานครนิวยอร์กที่มีผู้ติดตามกันทั่วโลก และทั้งยังเป็นสัญลักษณ์ที่มีโดดเด่นของแมนฮัตตัน ซึ่งไทม์สแควร์นะคะยังเป็นพื้นที่เพียงแห่งเดียวนะคะ ที่มีกฎหมายกำหนดว่าเจ้าของตึกบริเวณนั้นนะคะ ก็จะต้องติดตั้งพวกป้ายโฆษณา พวกส่องแสงสว่าง ในบริเวณรอบๆถนนไทม์สแควร์เพื่อให้มันยิ่งใหญ่ และที่แห่งนี้ก็มีไว้จัดไว้เป็นสถานที่เลือกตั้ง แล้วก็พวกจัดช่วงปีใหม่สังสรรค์ทุกคนก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นะคะเพื่อนๆ แต่ปัจจุบันนี้ก็จะมีพวกหุ่นการ์ตูน พวกหมี พวกพวกซูเปอร์แมน ไลออนต่างๆนะคะ เขาก็จะแต่งตัวมาเพื่อมาถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยว แล้วก็ขอทิปนิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ กลายเป็นเศรษฐกิจทางด้านนี้ไปแล้วเนาะ โอเคค่ะเพื่อนๆได้ฟังประวัติ Times Square ไปคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้เนาะ ก็ยังไงวันนี้เราเราก็จะกลับโรงแรมกันแล้วพักผ่อนนะคะ ยังไงคลิปนี้นุ้ยก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าว่านุ้ยจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกในนิวยอร์ก เดี๋ยวคลิปนี้นุ้ยขอจบไปแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บุญรักษาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองค่ะเพื่อนๆ